สุขภาพเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆคนคิดว่าโอ้ไม่สำคัญหรอกนะครับเมื่อก่อนประกันชีวิตแทบจะไม่มีใครทำโดยเฉพาะประกันสุขภาพพอตอนนี้เป็นไงครับโอ้โหทำจนบริษัทประกันเจ๊งเลยนะครับทำจนบริษัทเจ๊งนะครับเพราะว่าเอ่อหลายคนเนี่ยเห็นนะครับประเทศไทยครับมีคนติดโควิดให้ทายเท่าไหร่จำได้ไหมครับคนไทยติดโควิดกันเท่าไหร่นะครับสองล้านคนครับสองล้านคนโอ้โหไม่น่าเชื่อติดกันสองล้านคนและในสองล้านคนนะครับมี สองหมื่น คนที่เสียชีวิตนะครับผมเชื่อว่าเป็น เป็นอีกวิกฤตหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่คนไทยเสียชีวิตมากขนาดนี้นะครับปีใหม่สงกรานต์นะครับว่าเสียชีวิตกันเยอะๆนะยังไม่เท่าโควิดเลย ใครว่าจริงพิมพ์จริงเข้ามาเพราะฉะนั้นครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญครับอันที่สองคือหลายๆคนเนี่ย new normal นะครับเขาพยายามจะลดความเสี่ยงครับอะไรที่จะทำให้เขาเจ็บป่วยหรืออะไรที่อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการติดโรคหรือการลงทุนต่างๆที่จะต้องเสี่ยงนะครับเห็นนะครับว่าพวกทรัพย์สินพวกคริปโตเคอเรนซีทองอะไรโอ้โหน้ำมงน้ำมันเนี่ยวิ่งขึ้นลงกันอุตลุดเลยเพราะหลายๆคนกลัวความเสี่ยงนะครับหลายคนบอกว่ายุคนี้ต้องถือเงินสดนะครับอะไรต้องลงทุนเยอะๆอะไรที่อาจจะต้องแบบมีความเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับช่วงนี้โควิดเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เรียกว่าคนก็จะไม่กล้าลงทุนอ่าใครว่าจริงพิมพ์จริงเข้ามานะครับและข้อสุดท้ายครับก็คือสอที่สามก็คือสอสะดวกอ่านะครับมีสามสอนะ